เดี๋ยวมาชมกันครับผมวางออกมา จะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผม ตรงโค่นกอประมาณนี้ครับผม ถ้าเกิดว่ามีก้อนซอยเสริมนะผม ลักษณะตรงโค่นแบบนี้ก็ต้องเอาไปให้หมดนะครับผมเนาะ ปั๊มไว้กันหนีบขึ้นไปหมดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพอวันที่ว่างนะครับผม ออกมาจะเป็นลักษณะแบบไหนครับผม ไอ้เจ็ด ผม ก็ประมาณนี้ครับผม อู้มันนี่คนกวด สบายนะครับผมมือนี้